ก็กราบสวัสดีผ่านหน้าจอทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ตรงหน้าท่านนะ ผมก็จะมารีวิว
โจโฉ Wing Gundam นะครับ มาจากอนิเมะเรื่องเซนโกคุนะ อันนี้ก็คือ box art ของเขานะครับผม ก็ box art ของเขาลักษณะก็พื้นๆเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับ เอส ดี World Hero นะ ปัจจุบันก็คือสู้ไม่ได้เลยนะ อันนั้นก็อลังการเกิน อลังการจนไม่กล้าทิ้งนะ line up ของเขาก็เป็น line up ตัวที่สี่ แต่ออกมานานมากแล้วนะ ด้านข้างอันนี้ก็คือประกอบเสร็จกับทาสีแล้วนะครับ ลูกเล่นของเขาก็จะมี memory นะ แล้วก็มีดาบ โซฮาเคนไหม ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ ก็มีดาบสองอันนะ สามารถประกอบคู่กันได้เป็นดาบใหญ่นะครับผม เป็นโซโซฮาเคนนะ พูดถึงดาบก็ถ้าเขานำมาคู่กันเนี่ย เขาก็จะมีท่าไม้ตายของเขาเหมือนกันนะ ในอนิเมะ ทั้งหมด box art ของเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูข้างในดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ ก็แกะออกจากถุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเรามานับแผง runner กันดีกว่านะครับ แผงที่หนึ่งแผง A นะ ก็จะเป็นในส่วนของ จอยต่างๆนะครับ แผงที่สอง ก็เป็นพวกกระโปรงแล้วก็เกาะไหล่ของเขานะ เป็นแผง B นะครับ แผงที่สาม แผง C นะครับ ก็จะเป็นพวก backpack แล้วก็หน้าของเขานะ ข้อแขนข้อขาต่างๆนะครับ แผงที่สี่ แผง D นะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะ เขานะครับ แผงที่ห้า แผง E นะครับ เป็นแผงใสนะ เป็นในส่วนของลูกตานะครับ แผงที่หก แผง F ก็เป็นพวก หัวไหล่กับกระโปรงด้านข้างนะครับ แล้วก็มีเกาะชุดด้านหน้านะ แผงสุดท้ายนะครับ แผง G ก็เป็นแผงใสนะ เรามาดูคู่มือกันบ้างนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตท่านผู้ชมไปประกอบกับทาสีก่อนนะ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะเท่สักแค่ไหนนะครับ ไป ไปกัน เกือบลืมท่านผู้ชม มีสติกเกอร์ด้วยครับ ที่เขาให้มานะ เป็นสติกเกอร์ฟอยล์หนึ่งแผ่นนะครับ ก็มีจำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าอันเองนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปต่อจริงละ ไป
สำหรับใครที่มาสะพานเหล็กแล้วขึ้นมาบันไดเลื่อนเดียวชั้นที่สี่ เดินเลี้ยวซ้ายมาผมก็จะมีร้านมาแนะนำสำหรับมือใหม่ที่คิดอยากจะทำสี ก็เป็นร้านที่ผมซื้อเป็นประจำอะนะ ภายในร้านก็จะมีสีต่างๆให้คุณได้เลือกสรร และจะมีคุณลุงคุณป้าคอยแนะนำเราอยู่เสมอ แถมยังใจดีอีกด้วย ส่วนราคาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแสนจะถูกถูก คุยไปคุยมาผมก็ได้คู่มือสีและอุปกรณ์ทามิยามาเล่มหนึ่ง ซึ่งภายในเนี่ยจะอธิบายเกี่ยวกับสีต่างๆ และอุปกรณ์ที่ใช้ในการตกแต่ง พร้อมคำอธิบาย เหมาะสมสำหรับมือใหม่อย่างพวกเราเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หากใครสนใจก็ไปอุดหนุนที่ร้านเขาได้นะครับ ส่วนจ่าขอตัวไปทาสีก่อน ไปแล้วจ้า ก็ประกอบทาสีและตัดเส้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาของเขาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม อันนี้คือด้านหน้านะครับ และนี่ก็คือด้านหลังนะ ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับ ส่วนความสูงของเขาเนี่ยถ้าวัดจากไม้บรรทัดนะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะ ก็วัดจากเท้าถึงเขาของเขานะครับ ส่วนจุดขยับของเขาเนี่ยเริ่มตั้งแต่หัวนะครับ หัวไหล่ แขน ลำตัว กระโปรงข้าง กระโปรงด้านหน้า ขา และเท้าเนี่ยสามารถขยับได้หมดเลยนะครับ
รวมถึงปีกด้วยนะ
แล้วก็จะมีชิ้นส่วนเพิ่มเติมมาก็คือในส่วนของอาวุธแล้วก็ memory นะครับ ตัวอาวุธของเขาเนี่ยดาบของเขานะฮะ สามารถแยกออกจากกันแล้วก็รวมกันได้นะ ถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยไม่ใส่ตรงข้อมือก็สามารถเก็บไปที่ด้านหลังได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ memory นะครับ จะเสียบอยู่ด้านหลังระหว่างปีกทั้งสองข้างนะ ไอตัว memory ตัวเนี้ยมันจะเสียบยากหน่อยนะท่านผู้ชมต้องใช้ความรู้สึกนะครับ ถ้าเราเสียบไม่แน่นพอเนี่ยเวลาเราโยกย้ายตัวเขาเนี่ยมันอาจจะทำให้ memory เนี่ยหลุดได้นะ เนื่องจากชิ้นส่วนเขาเล็กมากนะครับ ส่วนถัดมาเรามาพูดถึงเรื่องสีที่ผมทาแต่ละจุดนะครับ ก็จะมีในส่วนของสีเงินนะฮะ ทาในส่วนของหัวกับปีก สีน้ำเงินทานิดหน่อยนะครับตรงหัว แล้วก็ตรงจุดเด่นของเขานะก็คือเขา อันนี้ผมทาสีทองกับสีเขียว แล้วก็สีสุดท้ายเนี่ยสีดำนะผมจะทาตรงกระโปรงด้านข้างแล้วก็เท้าของเขานะครับสำหรับใครนะอยากทำสีนะครับ สายทาสีเนี่ยด้วยพู่กันนะฮะ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะท่านผู้ชม แล้วก็ส่วนสายต่อดิบเนี่ยตัวนี้ก็ควรมีเหมือนกัน เนื่องจากราคาของเขาเนี่ยราคาณปัจจุบันนะที่ผมไปซื้อมาจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบ เกือบ สี่ร้อย อะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเนี้ยหายากมากกว่าจะเจอนะ อันนี้ที่ผมไปเจอเนี่ยผมไป ซื้อที่ ตึกเมกาสะพานเหล็กนะครับ เป็นร้านมีทอยนะ ชั้นหนึ่งเลยนะครับผม ก็หาทุกร้านนะ จนมาเจอร้านนี้ครับ ก็เลยจัดมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม หายากมากนะ ถ้าใครหาซื้อได้ควรเก็บนะครับ ตัวนี้ เรามาเปรียบเทียบแต่ละเวอร์ชันกันหน่อยดีกว่าท่านผู้ชม ด้านซ้ายจอของท่านผู้ชมนะ อันนี้มันจะเป็นร่างแรกนะครับ จากซีรีส์อ่า เซนโกคุนะครับ ส่วนร่างเนี้ยจะเป็นร่างปัจจุบันก็ต่อเมื่อเวลาเขาจับดาบนะครับ รูปร่างลักษณะของเขาก็จะเปลี่ยน อันนี้ภาค เอส ดี World Hero นะครับ ที่มีวูคองนะ แล้วก็ส่วนอีกร่างหนึ่งเนี่ยเป็นร่างอัปเกรด อันนี้ถ้าผมหาซื้อได้เนี่ย ผมก็จะมาหาซื้อแล้วก็มีรีวิวทาสีให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ แต่พี่ๆช่องอื่นเขาก็มีรีวิวกันไปแล้วนะ อันนี้ผมว่าตามไล่เก็บอยู่นะท่านผู้ชม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ กับการรีวิวโจโฉวิงกันดั้มนะฮะ ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ ให้กับท่านผู้ชมที่คิดลังเลที่จะซื้อมาสะสมอยู่ณตอนนี้นะครับผม ถ้าหาซื้อได้นะ <laughs> ท่านผู้ชม โอเค แล้วก็คลิปถัดไปนะครับ ก็จะเป็นคลิปอยากทาสีตามปกนะ หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปแล้วนะครับผม คลิปนั้นก็จะเป็นคลิปถัดไปนะ ไว้สำหรับท่านผู้ชมมือใหม่ทาสีด้วยพู่กันนะครับผม ผมก็จะทำเป็นขั้นตอนขั้นตอนนะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ